นี่เธอรู้แล้วยัง ติ๊กต็อก เขาอัปเดตใหม่แล้วนะ มีผลใช้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ด้วย แต่ต้องไปอ่านเองนะมันเยอะ เขาจะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้น อัปเดตจากของเก่าค่ะ พูดออกมาบางคำก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องห้ามค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ การเข้าไปดูกฎชุมชนนะคะ เปิดหน้าบัญชีของเราเข้าไปตรงสามขีดค่ะ จากนั้นมาตั้งค่าความเป็นส่วนตัวกดเข้าไป ทุกคนเห็นหน้านี้แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะคะ ข้อกำหนดนโยบายอยู่ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปแล้วจะเจอแบบนี้นะคะ จะมีหัวข้อแยกมาห้าหัวข้อ เรากดอันบนเลยนะคะ เรากดหลักเกณฑ์สำหรับชุมชนค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ การอัปเดตจะมีตัวสีแดงเข้ามา ทุกคนก็กดตรงสีแดงที่นี่นะคะ กดแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะ เผยแพร่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน มีผลบังคับ สิบเจ็ด พฤษภานะคะ พฤษภา ซึ่งเดือนนี้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนเลื่อนมาอ่านค่ะ ดูตรงที่มีสัญลักษณ์เตือน ลบเนื้อหาที่เราไม่อนุญาต ทุกคนก็สามารถอ่านได้เลย แล้วก็ตรงนี้จำกัดเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชน อีกหนึ่งสิ่ง ระบุความไม่ถูกต้องตามกฎสำหรับเนื้อหา for you feed ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานแนะนำของเรา ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะสังเกตสีแดงจะมีเยอะมากเลยค่ะ เราจะต้องมาอ่านสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาบางครั้งหลายๆคำพูด สื่อพูดไม่ได้นะคะ หลากหลายเลย อยากให้ทุกคนมาอ่านเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้จะดีมากเลย เมื่ออ่านแต่ละหน้าจบแล้ว เราก็จะใส่ตรงนี้ข้อมูลนี้มีประโยชน์หรือไม่เราก็กดใช่เลยนะคะ ถ้าเราเข้ามาอ่าน จากนั้นเราก็มาดูเรื่อยๆค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าจากของเดิมจะมีสีแดงเข้ามาให้เรียบร้อยแล้ว นั่นคือความรู้ใหม่ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ถูกจำกัดอายุนะคะ ตรงนี้ให้เรามาอ่านนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมทุกคนไปศึกษาเองได้เลย เพราะว่าเยอะมาก และการพูดออกเป็นคำพูดก็เป็นคำพูดที่ต้องห้ามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันค่ะ เริ่มต้นของคนใหม่ที่สำคัญเลย จะได้ไม่พลาดนะคะ ผู้จัดโค้ชแตงก็เคยพลาดตรงนี้มาแล้วนะคะ จึงมาบอกและแบ่งปันส่งต่อค่ะ กดหัวใจไลค์เม้นแชร์แบ่งปันให้คนอื่น มือใหม่ที่ยังไม่รู้ด้วยค่ะ ติดตามกันนะคะ